ครับติดตาม ผู้ต้องหา ปิตุฆาต
ออกมาเลย ออกมา ถ่ายวิดีโอถ่ายไปด้วยถ่ายไปด้วย
มานี่ เก่งบ่มานี่
บ่แม่นเอ๊ะเขาเฮ็ดผม
ไทยเฮ็ด
นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลง
นั่งอยู่
นั่งลง
เดี๋ยวมันนั่งลงเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลง
นั่งลง
ขามันวะ
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
ไปไปข้างหน้าเดี๋ยวจะคุยกันนะ
ใช้ข้างหน้าข้างหน้าแปะใช้ข้างหน้าเลย
แล้วรู้จักโอ้ผู้ผิดบ่จักบ่
อย่าเว้า
มึงมีสิทธิ์เปล่า
แล้วเอาแนวใดอันนี้นะ
ขาไปโดนไปถือยังไงขา
ขานี่แต่หึงแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวผู้ใหญ่ถาม
จับผมไม่ยัง
เดี๋ยวผู้ใหญ่ถามก่อนว่าไปเฮ็ดไปเฮ็ดหยังผู้ใหญ่เซียน
ไปนั่นสิเราผ่าข่อยอยู่บ่เศร้าจ้างก็ผ่าข่อยอยู่คนก็ป้องกันตัวแหละ
ป้องกันตัวได้ไหน
ก็ป้องกันแล้วมันจะข่าผมจ้างคนผู้นี้ขายพวกก็ได้แหละ
ตัวเป็นหยังตัวทำลายร่างกายแล้วก่อนบอกหรือได้ไหนเข้าใจเออเธออย่าถาม
ตอนแรกนะ
เออบอกได้ดี
เฮ้ยไม่เฮ็ดหยังของผมนี่มูลเบิดอยู่กันนี่เก็บไปเบิด
เออของหุ้นนี่ละผู้อันผู้ใหญ่บ้านสร้างบ้านเรือเอาท่อไหนหลังนี่นะ
โอ้ยบ่ต้องว่าเรื่องนี้นะ
อย่าไปว่ากันแน่น่ะแล้วล่ะ พ่อกูเห็นใจจะว่ากูขอบ้านเรือเอาท่อมาเฮ็ดให้เนี่ย มันบ่ดีบ่หรือได้ไหนบ่ดีก็ทุบมันถิ่มไปเลย
บ่ได้เฮ็ดหยังได้ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเนี่ย
มันเป็นไหนมันทุบถิ่มไปล่ะ
ยาน้ำครอบครัวนี่ที่เสียนี่นะดูนี่นะ
มันเป็นได้ไหน
เอาหยังไปบ่นี่คนไปคนไปรถพุ่นสิตายเลยคนมาข่าวพุ่นยังบ่ขึ้นบ้านน่ะ
เขาคิดไปเองหรือเปล่า
บ่แล้วกินยาอยู่บ่เซาอยู่พวกนี้บ่ได้กินยา
เดี๋ยวผมฟังผมเด้อ
ฟังฟังหัวหน้าเพิ่น
พี่ซื้อหยังซื้อ
ซื้อหยังหำซื้อหยังบอกบอกนายเพิ่น
เอาไปจังได๋บ่
เอาผมจะเข้าหาคนจะกล้าหาไม่ว่าผมเผา
ครับ
ที่สอง
อ่าเป็นเป็นลูกชายของตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
ทำร้ายร่างกายโดยใช้อาวุธนะครับ
ไม่ครับ
อ่า
ค้อนมันบ่มีค้อน
ใช่ใหม่เนาะก่อนเนาะ ใช่ก่อนมันว่าอันนี้ไปโรงพยาบาลมาแล้วมันบ่
นั่นค้อนนั้นนึง ครับผมไป
อ่าไปอนามัยอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดำเนินคดีให้นะครับ
อืม เพิ่นเห็นไหน
อ่าท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่งมาพอดีพอดีส่งขึ้นรถเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
เออ เออเอาให้ผมนะครับจักเก้าปีสิบปีก็ได้ครับผมสิ
แม่นเบิดเลยเขามา
อันนั้นจะดอก
แปลว่านี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกับพ่อประจำมันบ่ครับบ่แม่นเทื่อนี้เทื่อ
ครับ
ทำร้าย
เดียวแม่นบ่
บ่แม่นเทื่อเดียวครับตลอดเลยครับ
ทำร้ายบ่อย
ครับ
ตลอดเลย
ผมได้หลีกคู่เทือเลยเดี๋ยวแลนี้
เอ่อสาเหตุมาจากหยังครับ
มัน ถูกกาวครับ
อ๋อดมกาว
ดมกาวครับ
ดมกาวนะดมกาว
ถุงกาวอยู่ใส่
ดมกาวมีมีสารเสพติดอย่างอื่นบ่ยาบ้าบ่
บ่มีคันชากาว เห็นมันสูบ
อ่าครับ
เออเอายาเลยนั่นนั่นล่ะคุณหมอมันรู้จักบัด
เอาโอเคโอเคเดี๋ยว